ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นไผ่บงหวานนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ น้ำก็จะค่อนข้างที่จะขังนะครับ ในส่วนของ บริเวณต้นโคนไผ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโคนไผ่ที่เพิ่งปลูกได้ประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับ ยังต้นเล็กอยู่นะครับ ครั้งก่อนที่มาดูเนี่ยมันมีการแทงยอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับยอดนะครับนี่ แต่ 2-3 วันนี้ฝนตกนะครับ น้ำขัง บริเวณนี้นะครับจะเป็นแอ่งนะครับ พอดีผมขุดไว้ลึกแล้วทีนี้ดินมันยุบลงไปนะครับ มันก็เลยเป็นแอ่งนะครับ ก็เลยทำให้หน่อที่มันแทงขึ้นมาเนี่ย โดนน้ำขังไปด้วยครับ แล้วก็สภาพที่เห็นก็คือนี่ เป็นอย่างนี้เลยครับ หน่อที่แทงขึ้นมานี่เป็นรูเลยครับ คือหน่อมันเน่านะครับ นี่มันโดนน้ำขังนะครับ หน่อที่แทงขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยมันก็เลยเน่า นี่แล้วก็ยุ่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่สามารถงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ได้นะครับ นี่สภาพของ พื้นที่มันแฉะเกินไปนะครับ มันเป็นแอ่งนะครับทำให้น้ำขัง ทำให้หน่อเนี่ยมันจมน้ำหลายวันนะครับ มันเน่านะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นี่ อันนี้ก็เริ่มแทงมาใหม่แล้วนะครับ นี่เล็กๆนะครับ แต่ไม่รู้มันจะเน่าอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าฝนตกมาเนื่องจากว่า ต้นนี้เนี่ยผมปลูกไว้แล้วมันค่อนข้างต่ำนะครับ เป็นแอ่งเลยเนี่ย นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ปลูก แล้วก็บริเวณพื้นเนี่ย มันมีน้ำท่วมขังนะครับ หน่อที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเน่าแล้วก็ฝ่อลงไปแบบนี้ได้นะครับ อย่างต้นนี้ เน่าแล้วก็ฝ่อนะครับ ดึงมาหลุดเป็นนี้เลยนะครับ ไม่สามารถแทงออกมาใหม่ได้แล้ว อันนี้ก็เสียไปแล้วนะครับ1หน่อนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ